เจอกันอีกแล้วครับผม กับผมนะครับกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 ตัวนี้นะฮะ รหัส 187 Made in บังกลาเทศนะฮะขนาดวัดจริงเอว 35 นิ้วยาวทั้งตัว 44.5 นิ้ว ปลายขา 8.2 นิ้วนะฮะ เลขหลังกระดุม 3,440 นะฮะราคา 1,850 บาทลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจกางเกงตัวนี้สามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมและรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมกับทางแอดมินผมได้เลยนะฮะที่เบอร์โทร 0961519525 นะครับกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 ตัวนี้ขนาดตามป้าย W34 L 34 นะ W 34 L 34 ป้าย Red Tab ก็จะสกรีนลีวายทั้งสองด้านนั่นเองนะฮะส่วนใหญ่ถ้า กางเกงยีนลีวายรุ่น 501 ยุคหลังๆมาเนี่ยนะฮะที่ป้าย Red Tab เขาสกรีนลีวายสองด้านนี้ส่วนใหญ่จะเป็นยุคหลังมานะฮะส่วนใหญ่จะเป็น ยุคหลังปี 2000 มานะครับจะสกรีนที่2ด้านนะฮะ แล้วก็เราให้ดูสีด้านหลังนะครับทุกคนย้ำอีกทีนะฮะกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 ตัวนี้รหัส 187 ลูกค้าคนไหนสนใจกางเกงยีนตัวนี้ขอดูรหัส 187 ได้เลยกับทางแอดมินเรานะฮะที่เบอร์โทร 0961519525 ขนาดวัดจริงเอว 35 นิ้ว ยาวทั้งตัว 44.5 นิ้ว ปลายขา 8.2 นิ้ว ราคา 1,850 บาท Made in บังกลาเทศสภาพเข้มๆฮะเข้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับลูกค้า เข้มๆสวยๆแบบนี้ครับผมไม่มีอีกแล้วฮะจะเอาเข้มขนาดไหนฮะจะเอาเข้มไปถึงไหนนะฮะเนี่ยฮะ เข้มมากเลยลูกค้า งานปลายขานะฮะตัวนี้เป็นงานปลายขาเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนึงงานปลายขานะครับตามคลิปนะฮะ ดูสีนะฮะลูกค้าสีสวยๆเข้มๆสภาพเหมือนใหม่นะลูกค้านะ สภาพเกือบจะเหมือนใหม่ก็ว่าได้แต่ทางร้านเราขายกางเกงมือสองนะครับไม่ได้ขายกางเกงใหม่นะฮะลูกค้า สภาพสวยๆเข้มๆครับผมสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเข้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วฮะให้ดูกันไปเลยนะครับ สีด้านหลังนะฮะแล้วก็สีด้านหน้าครับผม สีด้านหน้าก็สวยเสมอตัวครับผมสวยมากกางเกงตัวนี้ ป้ายหนังแท้นะงานป้ายหนังเป็นงานป้ายหนังแท้นะลูกค้าเนี่ยนะผมให้ดูป้ายหนังก็ป้าย Red Tab นะ เป็นงานป้ายหนังแท้นะฮะ W 34 L 34 ป้าย Red Tab นะฮะสกรีนรีไวสองด้านนะฮะเป็นงานสีเข้มมากเลยจริงๆสี blue jean เข้มๆนะครับลูกค้า ด้านในกระเป๋าในซ้ายก็เหมือนเดิมครับเช่นเคยจะตกเป็นรุ่นฉลอง100 ปีนะฮะ เขาจะสกรีนไว้ตรงนี้ว่า บริษัทนี้เนี่ยเขาได้บริษัทลีวายสเตาเนี่ยเขาได้ผลิตจัดตั้งบริษัทมาครบ100 ปีแล้วเขาก็จะสกรีนไว้ให้เราดูที่นี่นะฮะ ส่วนตัวไหนที่ไม่สกรีนนะครับก็อาจจะเป็นตัวยุคก่อนฉลอง100 ปีนะฮะแล้วก็หรืออาจจะเป็นยุคหลังฉลอง100 ปีก็จะไม่มีสกรีนแบบนี้นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับลูกค้าถ้าเป็นงาน USA นะฮะถ้าเป็นงาน Made in USA จะไม่เห็นสกรีนที่กระเป๋าตรงนี้นะฮะ มันไม่มีนะครับมันมีน้อยมากนะแล้วก็ถ้ามีเนี่ยราคาจะสูงแล้วก็ราคาจะแรงมากนะถ้างาน USA ถ้ามีสกรีนฉลอง100 ปีนะลูกค้านะ จะมีน้อยมากครับผมไม่ค่อยมีถ้ามีราคาก็หลากหลายแสนครับ ต้องเป็นคนที่ชื่นชอบแล้วก็ พร้อมที่จะเก็บจริงๆนะฮะถึงจะเล่นนะฮะในราคาหลักแสนนะฮะ แล้วก็จะมีเป็นรุ่นป้ายแค่4ใบนะฮะ ต่อนะครับเป็นรุ่นป้ายแค่4ใบใบที่หนึ่งก็จะบอกที่มา ที่มาก็ตามที่แจ้งไปนะครับ Made in บังกลาเทศนะฮะใบที่สองบอกวิธีเก็บรักษาใบสุดท้าย ก็จะบอกวันเดือนปีที่ผลิต แล้วก็เลขรหัสผ้าขนาดไซส์ เลขรหัสสถานที่ผลิตต่างๆ เลข PO สั่งซื้อสั่งจ้างสั่งผลิตนะฮะกางเกงตัวนี้นะครับ เป็นสีบลูยีนเข้มๆรหัส 187 ลูกค้าท่านใดสนใจกางเกงตรงนี้นะครับ ถ้าตรงไซส์ท่านนะครับ ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนค่อยตัดสินใจซื้อสินค้าทางออนไลน์นะฮะ ได้ที่เบอร์โทร 0961519525 กับทางแอดมินผมได้เลยครับ ขอบคุณครับ